ในหลวงเราเอาส่วนที่สูงสุดของพระเจ้าแผ่นดินไปสัมผัสส่วนที่ต่ำสุดของสามัญชนที่พระองค์เรียกว่าแม่ ชีวิตในหลวงไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เราคิดเลย ในหลวงเกิดไม่ได้ขวบกว่าๆก็กำพร้าพ่อแล้ว พ่อของในหลวงเราคือสมเด็จพระมิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกบิดาแห่งวงการแพทย์ไทย พระองค์เรียนจบแพทย์มา ไปดูไปช่วยทำงานที่โรงพยาบาลแมคคอมิกที่เชียงใหม่ ขยันเหมือนในหลวง สวรรคตอายุเพียงสามสิบเจ็ดปีในหลวงเกิดมาได้ขวบกว่าๆพ่อสวรรคตแล้ว สิบแปดปีในหลวงต้องมาเสียพี่ชายไปคือรัชกาลที่แปด สิบเก้าปีในหลวงไปศึกษาต่อต่างประเทศเธอรู้ไหมในหลวงไปเกิดอุบัติเหตุที่ต่างประเทศจนพระองค์ต้องเสียพระเนตรข้างขวาไป ในหลวงทำงานด้วยตาข้างเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วนะ กลับมาเมืองไทยทราบข่าวของโรคคอพอกกันมากในหลวงนั่งหอไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนเกลือสิ่งที่พระองค์ได้รับกลับมา ในหลวงไปติดโรคไมโครพลาสมา